สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงาน PAKTHONGCHAI Channel เรานะครับ ก็จะเดินทางไปตกปลาที่ลำตะคองนะครับ วันนี้ก็ออกเดินทางกันประมาณตี 5นิดๆนะครับ ก็กะว่าจะไปถึง ลำตะคองประมาณ7 โมง นะครับ ประมาณ7 โมงเราจะได้ลงเหยื่อก่อนให้แล้วเสร็จก่อน2 โมงเช้านะครับ เพราะว่าปลามันกินช่วงเช้านะครับ ก็เลยต้องเดินทางเร็วหน่อยนะครับ จะไปนอนค้างคืนกันนะครับ1 คืน 2 วัน 1 คืนนะครับ ไปที่หมายไตไหนไตทูนใช่ไหม
ไถทูน
หมายไตทูนนะครับ วันนี้ก็จะ มีผู้ที่ ร่วมเดินทางร่วมทริปไปด้วยนะครับ ก็จะมีผู้กองชาตินะครับ แล้วก็น้องเอ๋นะครับน้องเอ๋พลขับเราวันนี้นะครับ ครับ ยังไง นะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ผลแบบไหนเดี๋ยววันนี้นะครับคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ
เดียว
ตอนเช้ายามตอนเช้านะครับ
พูดไว้ล่ะ
ชัดเจน ต้อง ชัดเจน
การ
ยก
ย้อนหลังไม่ได้ย้อนหลัง
อะไร
แต่มันอาจจะเข้าทางนู้นเราออกมาทางหลังได้
ได้
เออมันต้องออกไปออกทางนู้น มันไม่ต้องตัดประตูนี่ไง แต่ถ้าอยู่เดินนู่นใกล้กว่าเข้าทะลุปุ๊บมันมาตัดมัน
ที่เข้าประตูนี่
ใช่ไหม
ตามีเรียก มา
ถอยหลังเขาเลยจอดสบายเลย
ครับก็ ต้องเดิน เข้าไปหาหมายอีก เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นหมายที่ หมายเถื่อนว่างั้นเถอะไปเป็นหมายเถื่อนที่เพิ่งมาเปิดใหม่นะครับ ก็ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปหน่อยนะแล้วก็เดิน ผ่าน พวก ที่เขาเรียกว่าอะไร ทางลาดชัน นะจะมีพวก หินพวก ไม้ไผ่ นะโอ้นี่มีเชือกให้ดึงด้วย ก็จะเป็นทางลาดชันแค่นิดเดียว นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ทางเดินเลียบริมฝั่ง มานะครับ แต่ก็เดินค่อนข้างยากนิดนึงเนื่องจากเป็นหินนะครับ ดีที่มันจะไม่ลื่นเท่านั้นแหละ
มาเอาถังเหยื่อมา
ตรงไหนหมายนี่เนี่ย
นี่ ถึงไม่ไกลหรอก
เดี๋ยว ถังเหยื่อ เปลี่ยนตะกร้อเนี่ย มันเป็น11นะ มี13เอา13ใส่ถ้าพวกคันพวกนี้ พวกคันแข็ง
สามมีเลยเดี๋ยวเอาที่สองก่อน
มันทำ13ใส่
สามยังไม่ทำเลย มาแล้วล่ะ
เนี่ย
ของบ้านเราล่ะ นี่จะจับ เรื่องมีแบบที่ตัวอย่าง โอ้ผลหนาเกี่ยว
อะไร รักลงเลยมากเลยพี่ นี่ทำไมลูกใจ
เราถือว่า หมายสอง
เข้าไปลึก
จัดไปจัดไป
ไปเรื่อยๆ ต้องมาปั้นข้างนอกว่ะ
ไปปั้น
มานี่มา
จริงเลย
เก๋การประชาชน เขาปั้น
อะไรอีกนาทีนาทีชาตินั่นนี่
ก็ลงเบ็ดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 12 คันนะครับ ก็จะเป็นของผู้กองชาติ นะครับ เป็นชุด คัน BG 20 นะครับ 5 คัน แล้วก็ ของผมลงไป 5 คันของน้องเออีก 2 คัน รวมเป็น 12 คันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โน่นทุ่นแดงๆ แต่ลมแรงมากนะครับวันนี้ตีเหยื่อนี่ต้องตีให้ออกซ้ายเยอะๆนะครับมันถึงจะมาตรงจุดหมาย เรามาตกกันบริเวณ โรงสูบนะครับจะเป็นหมายของไตทูนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด2หมายนะเราจองหมาย2อยู่ติดกับ โรงสูบนะครับ ส่วนหมายหนึ่งนั้น ก็ จะมีมาอีกเจ้าแต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับทางไตทูนก็เอาเบ็ดลงกันเอาไว้ให้ก่อนนะครับ ครับ หรือว่าอายุ 64 ปีแล้วยังแข็งอยู่นะครับแข็งทุกส่วนเลยนะครับ ส่วนมากจะแข็งทุกส่วนเลยนะครับจะมีอยู่ส่วนเดียวที่ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ไปก๊กเลย
<laughs> ทุกอื่นแข็งป๊อกเลยส่วนอื่นแข็งป๊อกเลย
เดี๋ยวประกอบ เบอร์13มาสักหน่อยเผื่อไว้ฉุกเฉิน
ครับครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เอาเบอร์12ลงใส่
ลมก็เริ่มเบาแล้วนะครับแต่ว่าคลื่นก็ยังแรงอยู่ นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันยังได้รับผลกระทบจากลมช่วงก่อนหน้านี้
ฝนตกทั้งคืน
นะอีกสักครู่ก็น่าจะ เบาลงนะครับ
เมื่อคืนสอบถามไตว่าฝนตกทั้งคืน
แต่ว่า เอาเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน
ใช่ทั้งคืนเพิ่งจะมาอยู่ตอนเช้าเลย
ครับ เมื่อสักครู่นะครับก็ ไปเจอ นักตกปลาทีมหนึ่งนะครับที่มาตกเมื่อวานแล้วก็เพิ่งจะกลับนะกำลังจะกลับกัน วันนี้นะครับก็ได้นะครับได้ปลาตะเพียนตัวเป็นโลแล้วครับปลานิล ตะเพียนก็ไซส์โลกว่าเกือบ2 โลก็มีนะครับ เห็นบอกว่าปลาเข้ากลางคืนนะครับปลาพวกปลาตะเพียน แต่หมายนี้นะครับมันเป็นหมายปลาใหญ่เนาะหมายปลาใหญ่มันจะเข้ากลางวัน
ทางรถไฟ
<laughs> เดี๋ยวก็ลองดูกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ติดตามชมกันครับ
โอ้ย
คอคนตกปลา
โอ้ทำเป็นมิวสิกเพลงเลยดีเนาะมีพระเอกนั่ง
โอ้โหเมื่อก่อนนี่พระเอกหนังอายนะคนคนนี้นี่พระเอกหนังอายครับ
อย่างนั้นอายนะ สรพงษ์อายเนี่ย
อายว่าไม่กล้ามาอยู่ใกล้เลย คือถ้ามาอยู่ใกล้เรา ไม่ใช่ว่าเขาจะมองนะ
เออ
เขาจะไม่มองเขาจะไม่มองแก <laughs> เขาจะมองพระเอกมั้ง บรรยากาศเริ่ม ที่จะ ดีขึ้นครับคือเริ่มเห็นแสงแดดแล้ว นักตกปลาก็เข้ามาเกือบครบทุกหมายแล้วครับ เมื่อเช้าอยู่ข้างล่างหลายหมาย ในช่วงสายๆก็ไม่เห็น 3 โมง ก็ เริ่มที่จะ มี นักตกปลานะครับเข้ามา จับจองหมาย ที่ว่างอยู่ ฝั่งตรงข้ามนะครับส่วนฝั่งที่ อยู่ฝั่งเดียวกับผมก็เต็มนะครับ เพิ่งเข้ามาอีกทีมหนึ่งนะครับ
ฝั่งตรงข้าม รถที่วิ่งไปนักดับเพลิงเห็นก็ต้องวิ่งเข้าไปหานะครับ
ครับผมเพราะเป็นรถอ๋อเป็นรถไฟใช่ไหมเป็นรถไฟไง
เป็นรถอะไรครับ
มันเป็นรถไฟฮะ รถไฟ
วิ่งผ่านไป ปั๊มดับเพลิงไม่ได้
โอ้ใช่ใช่ นานปูนแล้วครับโอ
เห็นไหมบอกเลยได้ยินอีก แค่พูดเดิมนิดหน่อยก็ได้ยิน
้ <laughs> นินทาไม่ได้เลยรถไฟนี่
โอ้โห
<laughs>
ปูน
หลายจริงๆหลายจริงๆ
ทำไมไม้ค้ำมันหักนี่
เฮ้ยผมบอกพี่โดแกเดินไปแกอย่าเอาไม้นี่ออกนะเห็นไหมต้นมันเอ็นเนี่ยเขาค้ำไม้มันจะล้ม
เดี๋ยว นี่พี่
เอาไปดิ
ต้องดูนะนี่ มันอันตรายเนี่ยตรงนี้อันตรายสุดเลย
ที่อันตราย
คือ มันเป็นสถานที่ที่อันตรายต้นไม้ เนี่ย เขาค้ำไว้นะครับ อันตรายมากเลยถ้าเกิดมีใครเดินชน เนี่ยไม้ล้มเนี่ย นะไม้นี่เนี่ย ผมว่าโอกาสที่ต้นไม้จะโค่นลงในสูงเลย
อย่าออกอย่าออก
ใครอย่ามาเอาออกนะครับเนี่ยเขาค้ำไว้แล้วเจ้าของหมายเขาค้ำไว้ เที่ยงเราก็ชงกาแฟ สด อร่อยอร่อยดริปกาแฟครับดริปกาแฟ สุดยอด <coughs> กาแฟสำเร็จรูปทานไม่ได้ ทานได้แต่กาแฟสด
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอเคเรียบร้อย ยอด
หลังจากฉันจังหันเพลเรียบร้อยแล้วก็จะหาบ่อนกินใจดูหมดเนาะมองอยู่
แม่มันจะหอมฉุย
โอ้กาแฟเข้าไปแล้วมันจะไปนอนได้ยังไงโอ้ย
แกรับเนาะ
อันนี้ไม่ใช่กาแฟลับ สีเหมือนนะ เหมือนว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยคือมดนี่นี่โอ้โหอยู่ได้เลยวันนี้
หาไม่ถูก
แล้วเห็นคลิปของเขาเนี่ยโอ้โหมันเขาดึงซ้ายดึงขวาเนาะก็แก๊กแก๊กเนาะ เขาต้องไปหาอย่างนั้นเนาะ
บางทีคนเราอายุมากแล้วมันก็ต้องพักผ่อนบ้าง
แล้วนะ
เออ
พักแล้วนะด้วยนะ
เออ
พักผ่อนบ้างแล้วนะ
นี่คือตัวอย่าง
นี่คือตัวอย่างของคนที่อายุมากแล้วมันก็ต้องพักผ่อนบ้างอะไรบ้างธรรมดาก็
นี่
ได้แล้วพักผ่อน
อย่าไปว่ากัน
อย่างน้อยวันหนึงก็ ชั่วโมง
ใช่อย่างน้อยอย่างไม่ใช่อย่างน้อยๆวันหนึ่งสัก20 ชั่วโมง
นอนแล้ว ไปนอนสัก20ตาย
เสียง
โอ้ ยาวไม้นั้นออกนะครับเนี่ย มันจะล่ม <laughs> ต้นไม้จะล้ม
ไม่เดี๋ยวต้นไม้มันจะล้มเขาค้ำเอาไว้ตรงนี้
เขาค้ำไว้
เพราะว่าไตเขาค้ำเอาไว้เขากลัวต้นไม้จะล้มทับทางของเราไม่ได้เดินไง
โอ้
เงียบเลย
ได้ไหมพี่
เงียบปิ๊บเลย
ไม่ได้เลยครับ มีเจอแต่ไอ้มองขาดขาดเข้าไปอีกหนึ่งกลุ่มใหญ่หนึ่ง
ลองใช้งานไหมล่ะ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังจะลองไปหมักก่อนเขาดูตามสูตรเขาใช่ไหม
หนูซื้อเป็นคลิปของเขามันเป็นหลายตัวนะประมาณ
ใช่ใช่ใช่เห็นเขาโฆษณาอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองใช้ดูเดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนสักวันนึงก่อน
ไม่ค่อยได้มา หมายธรรมชาติทั่วไป
โอ้ เราต้องไปสร้างตัวไป อันนี้ก็เพิ่งมาครั้งที่สองครั้งแรกอยู่หมายนั่น
เนี่ย
ช่วงเย็นๆ
ให้
โอ้ยวุ่นวายเลย
วุ่นวาย
พ่อครัวหุงข้าว จักจะหุงหลายคนเลยนักหนาคนเดียวก็ได้หรอกว่า ดู เดี๋ยวเขาไปหุงข้าวกัน โอ้
เออได้แหละได้แหละ
โอ้เอาไหนหุงแบบไหนนี่หุงแบบไหนนี่
เออ
อันนี้เช็ดน้ำหรือไม่เช็ด
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้หุงแบบใหม่
ถึงใหม่
<laughs> อันนี้จะหุงแบบใหม่อีก
ใช่แบบใหม่อันนี้ลินกาแฟมากาแฟเขาเรียกกาแฟหมา
เอา จะกาแฟหมา เอาโอเค
โอเคนะจัดไป
โอ้ลิ้นน้ำข้าวใช่ไหมเนี่ย
จัดไป
อันนี้ลิ้นข้าวสักหน่อยนึงพอกินอร่อยหน่อยพอซดน้ำดังหอกหอกชอบเสือเนี่ย
<laughs> เหมือนเสือ <laughs> จะว่าหมาก็ว่าซะ ขั้นไหนวะ
นี่ หย่อนมาแล้วหย่อนน่าจะอยู่ นี่ ดึกดึกดึกแล้วก็หย่อนนี่
อันนี้เลย
นั่นแหละ
มาดู
เฮ้ยนี่คันนี่แหละคันนี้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 แหละ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
ใช่คันนั่นแหละ
อาจจะเป็นปลาใหญ่ก็ได้
ปลาใหญ่แหละดึงดึงดึงแล้วก็หย่อนที่นี่ คันแรกอ่ะ
ไม่ได้สร้างหรอกเนาะ
ผมนั่งดูไปคันดึงดึงแล้วก็หย่อน
เอ้ยกดสอง
เราจะวัดที่นี่
มันไม่เอาเลย
ยัง
นี่แหละคันนี้แหละพี่จ้า
โอเค
คันแรกอะไร
ดู
น่ะหย่อนเมื่อกี้มันเข่งใช่ไหมล่ะ หย่อนมาปุ๊บก็ดึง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 ไปคันผมคิดว่าปลาหน่อย ไม่ติดมันดึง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 
ยังดอกยังถ้าอย่างนี้ยัง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหม ปลาอะไรเนาะปลาอะไรเนาะ
นี่เอาเลย
เฮ้ย
หลุดหรอก
อยู่ยังอยู่
ช่องไหน
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้เข้าอีกตัวให้
ไหน
พันหรือเปล่าพัน
ไป
ไม่พันจะพันได้ยังไงเนาะ
คนละอันคนละอัน
เฮ้ยมาเลย
โอ้ตะเพียน
ตะเพียนตัวที่
หรือพัน
น่าจะพันเหรอ พันนี่
พัน
เอา ปุ๋ยตัก
เอาไป
ตักตรงไหนทางไหนก่อน
พัน
ไปทางไหน
ลงกลางก็ได้
โอ้ย
เอาไงพระ
เงย นึกว่าคันนี้เอาไปใช้แล้วอีกแล้ว ต้องมาพันได้ไงวะ
ไม่รู้
ได้
มองไม่เห็น
มา ปล่อยมา
เฮ้ยเหมือนไม่พันนะนี่ พันไปฮะ
พัน เอาเลย
เฮ้ยแต่ทำไมมันดิ้นน่ะ
ฮะ
มันยังดิ้นอยู่ปลายสาย
เอามาชัวก่อนเลยมาชัว
แต่มันติดอะไรอยู่ไงน่ะ
เออ
ใช่หรือเปล่าวะ
คนปลา
หรือคันนั่นวะ
พันโดน
โอ้ย ไปมันหย่อนๆนี่เนาะ
เนี่ย ยังดิ้น
เดี๋ยว
พิชาติ
คนปลากับอะไร
กดว่ะอย่ากดดิ
พิชาติปลดปลากันนั่นก่อน เนี่ยไหนยังดิ้นอยู่เลยมันพันกับคันอื่นแต่ไม่ใช่พันกับคันนี้
เราสายเบี่ยงไปไหนหรอ
เนี่ยปลายังอยู่ปลายสายอยู่เลยแต่มันติดอยู่ไม่มันติดอยู่
ก็เล่นท่า ดีไหมน่ะ ไหนดียัง เดี๋ยวแป๊บนึง เอา
เห็นนะ โอ้ยไม่จะไปแล้วนี่
ไฟอะไรเนาะก็นี่สายนี่แหละ
ใช่ไหม
เอาจัดเหรอ
ทำไมตอนสายมันหย่อนแล้ว
เนี่ย
สายด้านหย่อนแล้วมันยังดิ้นอยู่เลยวะ
โอ้ยตัวนี้เราเห็นกิน
จึงยึกยึกยึก ใช่ไหม ก็นี่แหละ
นะครับ
นี่แหละที่
ตัวแรกของวันตัวแรกของวัน
ยัดอย่างเดียวเลยเพียนอย่างเดียว
ถ้าลอยแล้วไม่ต้องเยอะมันนะไป
เอาไว้แล้วนี่ เข้าอะไร
ไม่ได้
เขามองเขาอะไรเขาอีกหรือเปล่า
ขอเดียวเนาะมีขอเดียวเนาะ
อืม
จับมาเอง ของเรา คันไหนเมื่อกี้เรา
คันนี่แหละ
ไม่รู้แล้วเห็นมันจะเงียบเฉยๆเนาะ
ที่มันเข้าอะไร
ไม้มันมีไม้อยู่เดี๋ยว
มันจะไปพันเนี่ยนะ
อยู่ยังไงวะเดี๋ยววะเดี๋ยว ปล่อยกันเลยนี่กันนี่
อ่ะ ย้อนมันจะรุดไหม
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกมันขอใหญ่ไม่รู้
แน่แน่
ถ้าขอน้อยไม่เหลือ หย่อนให้มันเลยหย่อนลงไปหน่อยให้มันวิ่งออกอ่ะ เอาหย่อนกดพีสปูนอ่ะ
รู้อยู่
เนี่ย
หมุนไป
ยังอยู่ไหม แล้วก็ออก ไหมออกแล้วออกดึงมางั้นวะ จับไปตรงนี้ ไหนมันอยู่ไหน โอ้ตะเพียนโอ้ได้ทำไม
โอ้ตะเพียน
ตะเพียน
เดี๋ยว
ครับตะเพียน เก็บสายสั้นกว่านี้หน่อยนึงเราจะได้คล่อมอันนั้นได้ โอเค
ได้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหตะเพียนไซส์นี้ใช้ได้ครับ
เอาเด้อเอาไหมพี่โด
เอากำเลยกำเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ทัน
โอ้โหยกลอยครับยกลอย
ก็ป้องกันไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> ตัวแรกของวันครับตัวแรกของวันอย่าให้พลาดอย่าให้หลุด
โอ้ งามงามครับ
ถ้า
แอปเลยเนาะ
งามงามครับ
โอ้โห
แอปมันไม่อยู่เลยนะ
เอา ออกมาเลยเอาออกมาถือเลยถ้าจะ
งามงาม เดี๋ยว มาขึ้นมา ไซโลครับ
โอ้โหสวยงามครับสวยงามแหมสุดยอดสุดยอด ครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็เงียบ
มีแต่เงียบด้วย
ก็ไม่ถึงกับสนิทเราก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเมื่อวานวันนี้วันที่สองก็ลงเหยื่อไป นะครับ เม็ดที่สองนะเพราะว่าเม็ดแรกลงตั้งแต่ตอน ตีสี่ตีสามตีสี่แล้วก็เงียบๆมาพอลงเหยื่อใหม่เม็ดที่สองตอนที่สว่างแล้วก็มีปลาตะเพียนไซโลขึ้นมา ประเดิมแล้วหนึ่งตัววันนี้ก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับปลาเข้าตั้งแต่ เม็ดแรกๆเลยนะครับก็ เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้จะแก้ตัวได้หรือเปล่าจากที่เมื่อวานนี้อากาศมันอึมครึมอึมครึมเสร็จแล้วก็ ปลาไม่เข้านะครับเงียบทุกหมายนะที่ลำตะคองเงียบทุกหมายเลยเมื่อวานวันนี้จะเงียบหรือเปล่าไม่น่าจะเงียบนะเพราะวันนี้อากาศดีมากเลยตอนเช้ามีแดดมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็ปลามาขึ้นอยู่หน้าเบ็ด บ่อยมากนะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ตัวอยู่นะครับ ยังไงก็ติดตามกันนะครับวันนี้ สุดท้ายละนะก่อนกลับเนี่ยยังไงก็ขอให้ได้งัดรถถังบ้างเถอะนะครับ วันนี้น้องเอ๋เขางัดตะเพียนไปแล้ว
งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด
อะไรนะแล้วก็ ผู้กองชาติบีจี
กองชาติเออ เออ
ก็งัดตะเพียนไปเมื่อวาน
อืม
ยังเหลือผมยังไม่ได้งัดเลยเพราะเมื่อกี้มัวแต่ไปเก็บเต็นท์ เสียท่าเขาเลยมัวแต่ไปเก็บเต็นท์นะครับปลากันกินพอดีเลย นะ ไม่เป็นไรนะ ตัวเล็กให้เขางัดไปก่อนผมจะรองัดตัวใหญ่ <laughs> ก็ผ่านมาถึงช่วงวันที่2จนเกือบเที่ยงแล้วนะครับก็ยัง เงียบกริบอีกนะครับเมื่อเช้าเห็นปลาตะเพียนเข้าตั้งแต่เช้าก็คิดว่า น่าจะเข้าดีก็ปรากฏว่า ยังเงียบครับเงียบทุกหมายเหมือนเดิม นิ่งสนิท มีแต่ลมกับคลื่นเท่านั้นนะครับตอนนี้ ก็ต้องดูกันต่อไปครับ มาแล้วต้องเอาให้ถึงที่สุดนะ ให้หมดเวลาถึงจะรู้ว่ามันไม่เข้าจริงๆนะครับ ตราบใดที่เวลาตกยังไม่หมดนี่ ก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ ว่าปลาจะเข้า ไหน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  โอ้ยเรามัวแต่ไปหมายหนึ่ง หมายสอง ล่อแล้วตะเพียน เฮ้ยหลุดลิฟ
หลุดกินกันนี่มันพันกันนี่ผม นี่แหละผมจอนสายนี่เบอร์หนึ่ง
โอ้ย
เราไปโฆษณาผมบอกหยุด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 
ครับ <laughs> ก็ ต้องกลับแล้วครับถึงเวลากลับแล้ววันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ได้ปลาตะเพียนแค่2ตัว นะเดี๋ยวเอาไว้เที่ยวหน้าค่อยว่ากันใหม่ นะครับส่วนเที่ยวหน้าจะไป ที่ไหนนั้นก็คอยติดตามนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ